อ้ายขอเสริมคมชาญบอกนิดนึง
ครับ
คือไอ้มองว่ายุคอินดี้ทุกยุคที่ผ่านมายุคอินอินดี้ปฐมฤกษ์แรก อินดี้ปฐมฤกษ์แรกอ่าในช่วงในช่วงที่ว่าเขาเรียนมหาลัย
ครับ
เกิดความบูมอินดี้บูมขึ้นมา
อือฮึ
เพื่อปล่อยกันยุบหายไป แล้วอินดี้ตอนเนี้ย กงล้อของความอินดี้มาอีกแล้วมา
อือฮึ
ฟึบนี่ มันสิเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นนอกจากค่ายเพลงที่เกิดขึ้นมาเป็นหมื่นๆแสนๆค่าย
อ่า
ในในประเทศไทยเฮาเนี่ย
ครับ
หรือว่าในโลกก็ได้ ในโลกจะคงเป็นหลายล้านค่ายแล้วไป
อือฮึ
เพราะทุกคนสามารถเฮ็ดค่ายเพลงอยู่บ้านได้แล้ว คราวนี้คือสิ่งที่ตามมาคือนักขุดทอง
นักขุดทอง
เออขอขอใส่คำศัพท์ว่าแทนว่านักขุดทองเลยกัน
ครับ
หมายความว่าพอเห็นคนเห็นช่องว่าไม่เฮ็ดวิดีโอหยังก็ได้ตัวลง YouTube
อือฮึ
เฮ็ดคอนเทนต์หยังลง YouTube ก็ได้ ตามเกณฑ์กติกาของช่อง YouTube แล้วมันสิได้เงิน
อ่า
ตอบแทนใน YouTube บ่บ่แม่นแค่เฮ็ดแต่เพลงอย่างเดียว
ครับ
นะครับบาดนี้ซุ่มที่ มีใจรักในด้านเสียงเพลงก็สิเฮ็ดเป็นนักขุดทองด้านเสียงเพลง
อือฮึอือฮึ
นะครับอ้ายเคยอ้ายเคยถามลางคน เขาบอกสุฟังไม่มีฮอดการไปยืมเงินธนาคาร
อือฮึ
ไปกู้หนี้ยืมสินเลยเอาที่ดินที่ไรที่หน้าที่บ้านไปจำนองมา เพื่อจะเอาเงินกู้เงินนี่มาเฮ็ดเพลงเลยเด้
อ่าอือฮึอือฮึ
หาปั้นเด็กน้อย ปั้นศิลปินไหมปั้นเด็กน้อยไหม
อือฮึ
ขึ้นมาเพื่อหวังว่า มันสิกลายเป็น ซิงเกิลฮิต
อือฮึ
ร้อยล้านวิวฮะ หลายล้านวิวขึ้นมา
อืม
เราสิพลิกชะตาชีวิต กูเงินกู้หนี้ยืมสินก็สิได้ขึ้นจากงานการรับงานจ้าง
อ่า ครับ
จากเด็กน้อยที่มีกระแสเพลงดังขึ้นมาหรือ
อือฮึ
หรือคันได้ฮอตร้อยล้านวิวสองร้อยล้านวิว หรือหลายสิบล้านวิวขึ้นไปนี่มันก็สิได้เงินจาก
อืม
YouTube มา
อือฮึ
แล้วเขาก็เงินใส่หนี้สามารถปลดหนี้ได้เราก็ เราก็นอกจากนั้นก็สามารถพลิกฐานะกลายเป็นคนร่ำรวยกลายเป็นนักขุดทองที่ประสบความสำเร็จได้
อืมอืม ครับ
ลางคนคิดแบบนี้เลย
อ่าฮะอ่าฮะ
บ๊อบบี้มองได้
เอ่อ บางเทื่อ บางเทื่อมันเป็นความฝันของของคนที่มองเฉพาะคนสำเร็จเนาะ
อืมอืม อ่าอ่า
เขาลืมมองว่า ในหนึ่งคนที่สำเร็จมันจะมีอีกประมาณเป็นร้อยคนที่บ่สำเร็จ
อ่าอ่า
เขาลืมเบิ่งตัวนั้นนำ
อืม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 
จังซี่นะครับ อ่า กลายเป็นว่าไปมองคนนี้
อืม
หนึ่งอัลบั้มทำเงินได้เป็นสิบล้านร้อยล้าน
อืม เห็นเห็นแต เห็นแตนักร้องที่เขาดัง เพลงที่ดังเห็นตาอ่าเห็นตาอ่าในห้างอินดี้ที่
ครับ อ่า
ที่เขาไปถึงช่อง
ครับ
แล้วเขาได้เงินมาแต่ว่าคนล้มเหลวนะบ่ไปเบิ่งเขา
แล้วเขาได้เงิน บ่เอ่อ
ยังบ่เห็นตัวอย่างของความล้มเหลว
บ่ บ่เห็นตัวอย่างคนล้มเหลวอาจจะเพราะว่าคนล้มเหลวน่ะมันบ่ดัง
อ่าอ่า อ่าก็เลยบ่มีใครเห็นตัวอย่าง
ก็เลยก็เลยบ่ก็เลยบ่ฮู้จัก
ก็เลยหมายว่าก็กลายเป็น
อืม
กลายกลายเป็นคนที่
อ่า
พอบ่ดังล้มเหลวแล้วก็หายเงียบไปเลย
หายเงียบไปเลย
ก็คือ มาคล้ายๆถือถือไอ้พวกเขาไปเมืองเขาไป ภูเขาหนึ่ง
อืม ครับ
จะไปขุดทอง
อือฮึ
คือในหนังฝรั่งไหม
อืม
พอบ่ได้ทองก็สิแบกพวกเมื่อเฮือนเงียบๆผู้เดียว
อ่าอ่าแม่น
เออแบบเงียบๆเงียบผู้เดียว
ครับ อือฮึ
เงินที่ไปกู้นี่ยืมฉันว่าเป็นค่ารถมาค่าซื้อมาซื้อหยังขี่เข้าไปภูเขาก็ต้องหาวิธีวิธีใส่หนีไปตาม
แม่นแม่น
วิถีทางชีวิต
ครับ
คือซึ่งคนเราเนี่ยคือหาเงียบไปเลย
อือฮึ
แค่โอ้ยประมาณประมาณเสียนะ
อืม
โอ้ยไปขุดทองในขุดทองเฮ็ดเพลงลง YouTube ประมาณ <laughs> ปั้นศิลปินประมาณเมื่อกันเด้อเห็นบ่
อ่า
เออคอยไปก็ได้ผู้ใดอยู่ก็อยู่ต้องสินะ
ครับ
บัดนี้ผู้มานเราก็ ไป
อ่า
พอท่องก่อนไงก็กลายเป็นกลายเป็นคนร่ำรวยไป
อืม อู้ฟู่ก็ถูกมองสปอตไลท์ฉายมา
ฟูฟูไป อ่าบัดนี้ก็กลายเป็นตัวอย่าง
กลายเป็นตัวอย่างในทางสำเร็จ
อ่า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 อืมอืม
อ่า คนที่เป็นตัวอย่างในทางของของล้มเหลว
อืม อ่า
ส่วนมากก็จะจะก็จะกลับแบบบ่ประกาศเจ้าของ
อ่าอ่า
ก็สิเจ็บจ่องอยู่ในห้อง
อืม เออหนึ่งก็คือหนึ่งก็คือ
<laughs> หมู่ก็บ่ฮู้ว่าเจ้าล้มเหลวมา
หนึ่งก็คือจากอายแน่
แม่น
ก็ขาดความมั่นใจแน่
ครับ
ครับสองก็คือห่วย
เออ
ไปเงียบๆดีกว่า
เออ
อืมเจ้านี้เจ้า
พลาดพลาดแล้วบ่บอกหมู่ดอกกูจะอายประมาณนี้
เออบ่นี่ดอกอยากอายนำแล้วก็อืมเงียบๆไปก่อนเจ้าให้เจ้านี่งงๆว่ามันไปไส
อยากอายเออ เออ
<laughs> ที่ว่า
<laughs>
คือจังได
เออแม่นแล้วพวกนี้หลายพร้อม
เออ เออเออเออ
ครับ
อืม
ซะจนจนบางคนเอ่อมองการทำเพลงว่าเป็นเป็นช่องทางรวย
แม่นแม่นแม่นอ้ายอ้ายเคยไปเจอหลายคน
ครับ ครับ
แล้วก็ถาม แล้วก็ถาม คือเพิ่นมาขอแชร์ความรู้จากเฮาจังซี่ละ
ครับ
ก็เห็นเขาเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย ทุกคนที่ถามไปเลยว่าเฮ็ดจังไดจังเฮ็ดเพลงจังไดจังสิได้เงิน
อืม
แล้วก็ปีหน้ารวยๆคือผู้นั้นแม่อาจารย์ผู้นี้แม่
อืม
ค่ายนี่แม่ค่ายในห้างอินดี้ผู้นี้แม่นี่แม่
อ่า
เฮาจักสิตอบจังได
ครับ
แม่นบ่
<laughs> ครับ
มันบ่มันมันเพราะมันบ่สามารถเดาได้ว่าเพลงใดศิลปินใดเฮ็ดไปแล้วปุ๊บมันสิดัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเด้
แม่น
เออเฮาก็จักสิตอบจังได
ครับ
อันนั้นคือคือ ในมวลบรรดานักขุดทองที่ที่เขามีทัศนคติ
ครับ
เกี่ยวกับการมองยุค YouTube
อือฮึ
มอง YouTube ว่าเป็นเหมืองทองแล้วเขามาขุดกัน
ครับ
อืมอืม อันนี้ล่ะบัดนี้คือมันหุ่มกันมาหลายๆหุ่มกันมาหลายๆ
อือฮึ
ไผก็แบกเสียมแบกพวกเขามาเหมือง YouTube เนี่ย
ครับ
ขุดกันนี่คิดว่าทองมันยังเหลือให้ขุดอีกโดนบ่
เอ่อ ผมผมคิดว่าถ้าขุดเป็นฝีมือถึง
อืม อืม
มันก็จะเจอทองอยู่
อืมอืมอืม
แต่เพียงแต่ว่าบางเทื่อเขาเขาลืมคิดในเอ่อในความสามารถในตัวที่มันมองบ่เห็น
เออเออ
ก็คือ การเขียนเพลงก็ตามการเรียบเรียงก็ตามหรือการแสดงออกก็ตาม
อืม อืม อืม
การเอ่อขับร้องหรือการหยัง
อืมอืม
จนให้มันเป็นเพลงฮิตเนี่ยทุกอย่างมันจะมีรายละเอียดเต็มไปหมด
อืม อ่าอ่าอ่า
จังซี่นะครับจังคุณภาพของเพลง
อืม
อ่าต้องฝึกขนาดใด
อืม
ต้องมีพื้นฐานของการเป็นลูกไก่ตีหลายขนาดใดตั้งสิ
อืม
สามารถเขียนเพลงได้วิเคราะห์เพลงได้
อืม
แล้วก็อ่านตลาดอ่านหยังว่าเพลงแบบนี้มาเพลงนี้แบบนี้บ่มา
อืม
สิในเฉพาะการการเขียน
อืมอืม
แล้วก็มามาลงการอาเรนดนตรีแล้วก็การร้องการจับคนไปร้องคนกับเพลงมันต้องเข้ากันอีก
อืม อืม อืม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 
อ่าซึ่งซึ่งมัน ทุกอย่างทุกขั้นตอนมันจะมีการการใส่ทักษะเฉพาะทาง
อืมอืม
ครับ
ในกระบวน
เยอะมาก
อ่าในกระบวนการนั้น
ครับ
ที่บ๊อบบี้ไล่มาทั้งหมดเนี่ยคอมชาติไล่มาทั้งหมดเนี่ย
อือฮึ
ในกระบวนการนั้นสิ่งที่ควบคู่กันไปก็คือ รายจ่าย
แน่นอน
แน่นบ่การลงทุนและรายจ่าย
แน่นอนครับ ครับ
ยิ่งคนที่สมมติว่ามีมีนักขุดทองผู้หนึ่ง มีนักขุดทองผู้หนึ่งสิปรารถนาตัวเองว่าสิเป็นนายห้าง
อือฮึ
YouTube ให้ได้
อือฮึ
สิเป็นยุทธนายห้าง YouTube ก็ได้ไปกู้เงินมา แต่ว่าเจ้าของบ่มีความรู้ทางดนตรีหยังเลย
ครับ
บ่มีความรู้ทางเพลงหยังเลย แต่ใส่เงินเป็นไรเบิกทางเอาอ่าผู้ใดทรงมีฝีมือกูไปจ้างไปจ้างไปจ้างจ้างแต่งจ้างเรียบเรียงจ้าง
อ่าฮะ
produce
ครับ
จ้างห้องอัด
อือฮึ
ต่างๆ ซุมนี้สิรายจ่ายสูงถูกต้องบ่
แน่นอน
รายจ่ายสูง
รายรายจ่ายสูง
ครับ
แล้วบัดนี้ถ้า ถ้า คล้ายๆว่าจับมาบ่ถือกัน
อืม
จับเพลงมาบ่ถือกับสไตล์กับนักร้องหรือจับนักร้องซึ่งมีเสียงบ่ถือ
แม่น
character ของเพลง
เออ
หรือจ้างเฮ็ดดนตรีซึ่งบ่เข้ากับเพลงบ่ถูกประเภทของเพลงจังซี่นะ
อืมอืม อืม
ก็มีโอกาสที่เพลงจะล้มเหลวโอกาสเยอะมาก
แม่น แม่น
แต่โอกาสที่มันจะพอดีปั๊บเนี่ย
อืม
เนื้อกับเข้ากับนักร้องพอดีตรงกับช่วงยุคสมัยดนตรีมาพอดี
อืม
การขับร้องดีอย่างเช่น โอกาสมันน้อยมาก
อืมอืมอืม
แต่ถ้าทำได้ก็
อืม
ก็อาจจะ โด่งดังเป็นเงินเป็นทองเป็นชื่อเสียงของมา
อืม
ครับแต่ช่องพลาดมันเยอะ
ช่องพลาดเยอะพลาดเยอะที่
ครับ
ช่องพลาดเยอะเพราะว่าตรงนี้มันบ่ที่ที่ไอ้ายเคยไปสอบถามมา
ครับ
เพราะว่า มองเห็น ยูทูบเป็นเหมืองทองเหมือนคนไป เฮ็ดงานซาอุ
อือฮึ
เหมือนคนไปเฮ็ดงาน ตอนออกกลางสินะว่าเพิ่นได้เงินหลายก็ไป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 
ครับ อืม
ไปบ่ถนัดหยังก็แต่ว่าไปก่อนเอาแรงงานไปแลก ยืมเงินยืมหนี้ยืมสินมาก่อนเพื่อจะไปลงทุนหม่องนี้ก่อน
อือฮึ
อย่างอย่างเช่นคนอยากมาเป็นนายห้างเพลง
อืม
YouTube อยากมาปั้นนักร้องศิลปินต่างๆแต่ตัวของบ่ได้มีความสนใจเรื่องเพลงมาก่อนบ่ได้ศึกษาไขว่คว้าความรู้ว่า
อ่า
อ่าต้องเฮ็ดเพลงแบบใดต้องปั้นศิลปินแนวใด
ครับ
อ่าการผสมทุกอย่างให้มันพอดีกับตลาดมันสิเฮ็ดจังได
อือฮึ
อันนี้คือบ่มีความรู้เรื่องนี้เลยแต่เอาเงินเข้ามาซื่อๆ
อ่า
แม่เงินมาซื่อแล้วก็ แล้วก็เฮ็ดไปตามที่เจ้าของอยากเฮ็ด
ครับ
เฮ็ดไปตามที่เจ้าของอ่าเดาไป
อืม
เดาหมายความว่าเดาทิศทางไป
อืมอืม
นะโดยบ่มีโดยเป็นการตัดสินใจและการการเลือกวิถีทางโดยบ่มีพื้นฐานความรู้เลย
บ่มีพื้นฐาน
โอกาสเจ๊งสูง
สูงมาก
สูงมากเพราะว่า <laughs> อันนี้เราขึ้นนักขุดทองที่ไอ้บอกถึงนักขุดทองก็คือก็คือเห็นเขาเห็นเขารวยอยากรวยนำเพิ่นแต่ว่า
ครับ ครับ อ่า
แต่ว่าองค์องค์ความรู้ในในการที่ นำไปสู่ความสำเร็จหรืออ่านำไปสู่จะขุดเจอก้อนทอง
อ่า
ในเรื่องเพลงในในใน
อ่า
YouTube นี่บ่มีคือคนที่เขาสำเร็จ
อ่า
นั่นบ่
คล้ายๆว่า
อ่า
ถือบักจกถือพัวไปสิไปกวนบ่ฮู้ว่าหม้องนี้มันเป็นจะมีทองบ่
แมนคือ
วิวิเคราะห์บ่เป็น
วิวิเคราะห์วิเคราะห์คิดค้นแยกแยะต่างๆบ่เป็นแต่เพียงแต่ว่าเห็นเขาถือก้อนทองขลูมาจากดินโอ้ยอยากได้น้ำเพิ่นเด้
ครับ อ่าอ่า ครับ
ไปยืมเงินธนาคารมา
เออ
ลงทุนเฮ็ดเพลงสิวะ
เออ
ลงทุนหาศิลปินมาปั้น
เออ
บาดนี้ก็สุดสุดท้ายก็ล้มเหลว
ล้มเหลว
ล้มเหลวซึ่งมันคล้ายๆบางทีมองไปคล้ายๆแมงเม่าบินเข้ากองไฟ นะสำหรับสำหรับสำหรับผู้ที่บ่มีความรู้
ครับ ครับ
เรื่องวงการเพลงเลยมาพอวงการเพลงมันบ่มีแค่การเฮ็ดเพลง
อือฮึ
มันมีทั้ง production มันมีทั้งขั้นตอนการ production คือการผลิต
อ่า
ขั้นตอนโปรโมชั่นการโปรโมท
ครับ
ขั้นตอนมีซึ่งต้องมี connection ต่างๆในการติดต่อดีลงาน
อือฮึอือฮึ
ในการในการนำพาสู่ศิลปินไปสู่การทำงาน
ครับ
ในขั้นตอนการอ่า เป็นคอนเสิร์ตเป็นอย่างต่างๆเป็นการทำงานต่างๆอีกเยอะแยะเลยขั้นตอน
อืม อือฮึ นานนาน
แม่นบ่
หลายหลายหลาย
แม่นแม่นแม่น
หลายชั้นหลาย
แม่นแม่น
หลายสเต็ป
แม่นซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ย
กว่าจะกลับเป็นเงินกลับมา
กว่าจะได้ความรับได้ได้รับความสะดวกสบายมากก็ต้อง ลงทุน
อือฮึ
ต้องมีค่าใช้จ่าย
อืม
บัดนี้ตรงนี้ล่ะที่ ที่หลายคนโอดครวญ อ้ายเคยเห็นหลายคนโอดครวญในสายอินดี้แบบ
อืม
เงินทุนเงินร้อนที่มาเฮ็ดเพลงอินดี้จะหมดพอไปยืมกู้หนี้ยืมสินมา
อือฮึ
พอพอพอเขามาเขาพอเขามาในวงการจริงแล้ว ในวงการเฮ็ดค่ายเพลงอินดี้แล้วค่าใช้จ่ายมันหลายเหลือเกิน
อือฮึอือฮึ
บ่แม่นว่าเอาเพลงลง YouTube แล้วสิแล้วเลย
อือฮึ
บ้านนี้เอาลง YouTube แล้วแล้วเลยยอดวิวบ่ได้ก็บ่ได้เงินคืน
ครับ
เพราะว่าเจ้าของนี่หนึ่งคือบ่มีห้องอัด
อืม
เฮ็ดเพลงบ่เป็นเล่นดนตรีบ่เป็นแต่งเพลงหยังบ่เป็นจักอย่างมาจ้างเขาเฮ็ดหมด
อืม อือฮึ
นั่นบ่ บ้านนี้ ปล่อยลง YouTube มีแค่ช่องทางเดียว
อือฮึ
ยอดวิวบ่มาจบเลย
อ่า
แม่นบ่
ลุก
ลบเลยลบเลยจักสิไปไสต่อบ่มี
<chuckles> อืม
connection ในการที่จะเอาเด็กน้อยไปขึ้นเวทีต่างๆนี่บ่มีขั้นตอนการโปรโมทพาเด็กน้อยไปเพื่อให้เพื่อให้คนรู้จักหลายๆ
ครับ อือฮึอือฮึ
อืมคิดว่าเอาลง YouTube แล้ว YouTube สิพาไปหมดมันบ่แม่น
อ่า
ซั่นเด้
ครับ
บัดนี้หลายๆคนก็โอดครวญมา
อือฮึอือฮึ
ว่าอ้าวไปยืมนี่ยืมกูนี่ยืมสินมาว่ามันเฮ็ดลง
อืม
YouTube แล้วเพลงดังปึ้งมาโอ้ยเงินลังเขามาวันนี้อาจารย์เงินสิลังเขามาวันนี้โอ้ยสิบ่มีโอกาสได้นอนแล้วบัดนอนทั้งรถตู้เอากับศิลปินพุ่นน่ะเพิ่นคนฝันไป
อ่า อ่า <chuckles> อืม อ่าอ่า
ปรากฏว่า
อ่า
ยอดวิวเอาปลอกมาหาสิบเจ็ดวิวอยู่แซมาสามเดือนแล้ว ก็มีอย่างเสียนะ
อืมอืม
เอออันอันนี้นะ
ครับ
อันอันนี้คืออันนี้คือความโดยความที่การ การ การมาลงทุนขุดทองใน YouTube โดยที่บ่มี
อืม
บ่ศึกษาบ่ศึกษาให้ดีก่อนว่า มาจังไดไปจังได
อืม
ไปจังได ประหยัดค่าใช้จ่ายโดยวิธีใด
อืม
การลงทุนแบบใดมันสิคุ้มในการปั้นศิลปินลง YouTube ต่างๆ
อืม